พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า วันนี้จะแถลงความคืบหน้ากรณีคดีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.พังถล่มในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ซึ่งการสอบสวนคดีดังกล่าวต้องอาศัยความรู้จากหลากหลายศาสตร์
ในวันนี้จะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รายงานดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าในเรื่องนี้เป็นคดีที่ต้องสอบสวนโดยใช้ความรู้ทางด้านต่างๆเยอะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญต่างๆแล้วมาให้ข้อมูล
ด้านพลตำรวจตรีนพสิน ภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเจ้าหน้าที่สตง.และบริษัทที่เกี่ยวข้องแล้ว 56 ราย ประจักษ์พยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 51 ราย ผู้บาดเจ็บ 7 ราย และผู้เสียชีวิต 35 ราย นอกจากนี้ได้ส่งพยานหลักฐานเหล็ก ปูน ไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติมอีก1ชุด และอยู่ระหว่างรอผลการตรวจแบบแปลนก่อสร้างอาคารจากสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานส่วนพยานเอกสารที่เกี่ยวกับวัสดุ เอกสารการตรวจรับ 22 งวดงาน สัญญาที่มีการแก้ไขที่สตง.ยังส่งมาไม่ครบ ซึ่งหากได้รับผลการตรวจสอบทั้งหมดแล้ว คาดว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดได้ ยืนยันหากมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงบุคคลหรือนิติบุคคลใดจะถูกดำเนินคดีทุกราย ส่วนการรื้อถอนซากอาคาร นายสุริยชัยรวิวรรณ ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าขณะนี้สามารถลดความสูงของเศษซากอาคารได้เฉลี่ย 1 เมตร 17 เซนติเมตรแล้ว คาดว่าจะสามารถเปิดพื้นที่ถึงชั้น 1 ได้ภายในสิ้นเดือนนี้
ตัวอาคารเดิมเนี่ยจะมีความกว้างยาวอยู่ประมาณ 40 คูณ 40 เมตร ตัวด้านข้างด้านซ้ายก็เดิมจะเป็นอาคารที่เชื่อมกันแล้วเรารื้อออก แล้วก็เอาเศษปูนเนี่ยไปถมพื้นใช้ชั้นใต้ดินเพื่อจะเอารถเครื่องจักรหนักเนี่ยเข้าไปทำงาน ถ้าทำดังนั้นเนี่ยระยะเวลาก็จะจบงานได้ภายในกำหนดนะครับ
ส่วนการค้นหาณวันที่ 22 เมษายน พบผู้เสียชีวิต 53 ราย บาดเจ็บ 9 ราย และอยู่ระหว่างติดตามอีก 41 ราย ปฏิพล สัทพรหมมา รายงาน